รวยรวยต่อไปครับพี่น้อง หนึ่ง โอ้ โคตรโทรมาฝากแล้วเนาะ
ออกไป ออกไป
ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาคลิป นี่ครับ
หนึ่ง สอง
โอ้ย ไปแล้ว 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 โอ้ เอาเลยครับพี่น้อง ไป ไป โอ้ ไป ไปพี่น้อง ไป ไปเลยพี่น้อง ไปเลย ขึ้นสูงนะครับพี่น้อง ดูดนมจุบจุบ เอาพี่น้อง เอา เป็นไร เป็นแหลมอ่ะ หนาววะ คุณแหลม หนาววะ เจ้าอ่ะ เป็นไงแหลม ได้ยินบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ตำผลอยู่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง บั้งที่สองพี่น้อง พวมขึ้นนะพี่น้องครับ บั้งที่สองพวมขึ้นนะพี่น้อง อันนี้เป็นบั้งไฟของทีมงาน ของน้องนีโน่อีกบั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ บอย
ไปแล้วแล้ว เลี้ยวไปเลี้ยวมาคือเห็นไป ไปไกล
ตั้งฐานไหมพี่น้อง ตั้งฐานไหม
ไปดูหน้าอะไร มันเอาให้ดี
บ่เอ้ย พิธีกรอะไร แน่นอนจ้ะ คือว่าดีเด้อ แต่เอารถพอเอ้ย
โอ้ ไปไกลอยู่นี่ ไปหรอก
ถ้าบ้านเดี๋ยวรถใช่ไหม
ตาเป้าอยู่ว่าเห็นไหมเนาะ จะลงใหม่
<laughs>
ได้แล้วครับ 250 ชนะ 210 ชนะได้แซก
ชนะนี่ 70 ไป 50 90
แม่นบ่
มันนอนดี โอเค มันนอนดี
นอนแล้วฮะ ดูนอนจุบๆ แล้ว เออ โอ้
เป็นไงปิงปิง
จะบ่สวงจ้ะ <laughs>
อันนี้ผู้ใดสนใจก็เอามาเชิญอยู่บ้านพักนี้นะครับ เบอร์กับ ครับ เพราะว่าตอนนี้หน้าธรรมชาติก็บ่ยิ้มอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แห้งบึ้งไปเลยครับ เอาถ่ายจะไปลงช่องใหม่ให้นะครับ
นี่ครับพี่น้อง บั้งที่สองครับ
น่าพึ่งมากเลยครับ เป็นแบบนี้ เอาก็พาเดินไปดูหน่อย ก็จะลงช่องให้เลย
ครับพี่น้อง เป็นบั้งที่สองครับพี่น้อง เอา ความที่มัดหาง แต่งทรงคงเสียง นี่ครับ สองพ่อลูกครับ มีบ้านสายจวดครับ หัวหน้าน้อยดีโน่
เพื่อนนางเมื่อยบอก
เมียน เอา เรียบพี่น้อง
อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึง
เอาพี่น้อง โอ้ รูปดีครับ รูปหางไฟพี่น้องเอ้ย อีพ่อข่อย ครับ คือว่านี่เป็นงานที่เราฮักนะครับ ให้ใบหางไฟใบมือได้ยินกินมือช่วงเลย อยากอยากนอนครับ ครับ สองพ่อลูกกันนอนเด้อ
อยากเห็นมิสเตอร์บีนจุดบั้งไฟครับ มิสเตอร์บีนดิ
ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ซื้อบัตรเข้ามาร่วมหา EP ที่ผ่านมาครับน้องครับ นะครับ ของทีมงานเพชรลำเพลิน ขอให้มีความสุขหลายครับ เอาสิ่งบ่ดีสิ่งบ่งามเขานะครับ ไปสู่บั้งไฟได้พี่น้องเด้อนะครับ ความเจ็บความปวดนะครับ โรคภัยไข้เจ็บ ฝากไว้มาไว้บางนี่ครับ เอาเนี่ยสิ่งดีงามเข้าสู่ร่างกาย เข้าสู่ครอบครัว เข้าสู่ชีวิตครับพี่น้องครับ ครับ นี่คือบรรยากาศ ผมก็สบายดีเนาะ โอ้ โอ้ นะครับพี่น้องผู้มีปัญหาพี่น้องเด้ออดใจรอหน่อย นะครับ